สวัสดีครับ พบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับน้อง
แมงปอค่ะ
น้องแมงปอนะครับ ผมเราผ่าตัดเสริมหน้าอกกันไป สิบ วันแล้วนะครับ เคสนี้เนี่ยหนูสูงเท่าไหร่คะ
สูงร้อยเจ็ดสิบค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนัก
สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ด กิโล หมอใส่ถุงลมให้เกือบ สี่ร้อย ซีซีนะครับ ผมลงแผลใต้ราวนมนะครับ ใส่ใต้ชั้นกล้ามเนื้อเนาะ ทรงเป็นไงบ้าง
ทรงสวยมากค่ะ
ทรงสวยมาก หนูชอบใจเลยใช่ไหมจ๊ะแล้วไปเนี่ยทำผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมีเขียวมีช้ำอะไรไหม
ชอบค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยนะครับ ต้องใส่ท่อระบายเลือดอะไรไหมครับ
ไม่ต้องใส่ค่ะ
นะครับ ไม่เขียวไม่ช้ำไม่ต้องใส่ท่อระบายเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่จะเกิดปัญหาหลังผ่าตัดเนี่ยน้อยมากนะครับนะ ความเสี่ยงต่อการเกิดการติดเชื้อ ความเสี่ยงต่อการเกิดเต้านมแข็งเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีนะครับนะ แล้วคนไข้ก็ดูแลแผลง่ายแล้วก็ฟื้นตัวไวใช่ไหมจ๊ะ เป็นอย่างที่หมอว่าไหม
ใช่ค่ะ
เออ ทีนี้เมื่อกี้แมงปอเล่าให้หมอฟังว่าไงนะ ความประทับใจของหนูที่เข้ามารับการผ่าตัดกับผมเนี่ย แล้วก็ทีมงานดูแลหนูนี่เป็นยังไงนะจ๊ะ
ก็คือคุณหมอแล้วก็พี่พยาบาลที่คลินิกคือดูแลดีตั้งแต่วันที่มาปรึกษาวันผ่าตัดแล้วก็
อืม ตั้งแต่วันที่เราเจอกันนาทีแรกเลยใช่ไหมเสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
จนทำไปเสร็จแล้วก็ยังติดตามผลทุกวันเช้ากลางวันเย็นบางทีมีปัญหาช่วงตีสองตีสามคุณหมอก็ยังมาให้คำปรึกษาค่ะ
อืม ผมก็นอนดึกนะครับ เพราะว่าเก็บรวบรวมรูปคนไข้แล้วก็วางแผนการผ่าตัด บางทีก็ไปทำผ่าตัดที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ ก็จะเลิกงานค่อนข้างดึก เพราะฉะนั้นคนไข้ที่สอบถามข้อมูลเข้ามานะครับ ก็ขออนุญาตว่าผมจะไม่รับโทรศัพท์นะครับ ก็ทิ้งข้อความไว้ประมาณตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มเป็นต้นไป ผมจะค่อยๆมาไล่ตอบนะครับ อ่า แล้วมีอะไรที่ประทับใจอีกทีมงาน
ก็เรื่องดูแลด
เรื่องเรื่องดูแลดีนะ
ี ค่ะ
รูปทรงใช้ได้เลย เต้านมก็เป็นนิ่มเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
หนูพอใจ
พอใจมากค่ะ
คนใกล้ตัวพอใจ เห็นบอกมีเพื่อนๆด้วย
ใช่ค่ะ
มาทำนี่เพราะว่าเนี่ยดูซิเพื่อนเป็นยังไงนะ
เห็นเพื่อนลงรูปทุกวันทุกวันค่ะ
อืมนะ
ก็เลย
เขามีเขามีรูปร่างที่สมส่วน
อยากมาทำบ้าง
เราก็เลยอยากมีรูปร่างที่ดีขึ้นนะครับ
ใช่
วันนี้ก็ได้ทรงหน้าอกที่ถูกใจไปละ เอ่อ เมื่อกี้ถามว่า เอ่อ รอบอกเดิมเท่าไหร่นะคะ
สามสิบค่ะ
สามสิบ แล้วตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ
น่าจะ
เยอะ
เยอะเลยค่ะ
เยอะใช่ไหม เขาบอกว่า <laughs> ไม่รู้ เพราะหนูไม่ได้ หนูเมื่อกี้หนูบอกว่าไม่ได้วัดไว้ แต่พอคับขึ้นมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
คับ ตัวคับเนี่ย ผมว่าเกินสองคับนะ บวกขึ้นมาสองคับนะฮะ นะ ก็พอดีคนไข้จำไม่ได้ว่าของเดิมเนี่ย อ่า เป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ท่านที่สนใจจะทำผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนะครับ จะทำตาสองชั้นเสริมจมูก เสริมคางนะครับ ฉีดดูดไขมันนะครับ แก้ไขปัญหาการฉีดสารแปลกปลอมนะครับ รวมไปถึงการผ่าตัดเสริมหน้าอก ทั้งในระดับโรงพยาบาลและในระดับคลินิกนะครับ ที่ไม่เป็นการรบกวนค่าใช้จ่ายของท่านจนเกินไป เราให้การดูแลอย่างตรงไปตรงมานะครับ ที่อัญญวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับ เรามีการรับประกันที่ชัดเจนแน่นอน เรามีทีมงานที่ดูแลท่านดุจญาติมิตรเสมอต้นเสมอปลายนะครับ วันนี้ก็เรียนฝากไว้ ผมและน้องแมงปอ หนูมีอะไรฝากเพิ่มอีกไหมคะ
ก ก็ใครสนใจก็มาทำได้นะคะ พี่ๆพยาบาลแล้วก็คุณหมอดูแลดีมาก แล้วก็ไม่เจ็บไม่ช้ำเลยค่ะ
อืม ครับก็จะขออนุญาตลาแฟนคลับไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ